ตั้งแนว เส้นสีทองเข้มนี้นะครับสีน้ำตาลเข้มนี้ก็คือเหมือนสีทองเนี่ยก็จะเป็นตัว SET Index นะส่วนเส้นสีเหลืองอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวมูลค่าการซื้อขายนะครับหรือปริมาณการซื้อขายดีกว่าไม่ใช่มูลค่าการซื้อขายนะครับเราจะพบว่าพอหลังจากจีนหยุดยาวไปเนี่ยกลับมาปุ๊บหุ้นไทยแม่งกลับมาเลย นะฮะพร้อมๆกับมูลค่าการซื้อขายที่ก็จะกลับมานะครับทั้งสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์จะเป็นบวกนะครับ5วันหลังจากที่หยุดยาวตรุษจีนไปคือปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีครับทีนี้เนี่ยแล้วเราจะเก็บหุ้นอะไรก็แปลว่าหลังจากสัปดาห์หน้าเราก็ต้องเข้าสู่เรื่องการรายงานงบนะฮะการรายงานงบการpreview earning ตอนนี้สังเกตได้ว่าอย่างเมื่อวาน GPSC โห ผมแม่งจุกมากเลยแต่ยังดีไม่ได้เข้าไปซื้อสะสมเพิ่มนะฮะแต่กำลังจะรอเอาเพิ่ม เมื่อวานเนี่ย GPSC มันมีประเด็นว่างบไตรมาส 4 อาจจะยังไม่ดีแล้วก็ไตรมาส 1 ก็ยังมีเรื่องของอาจจะมีชัตดาวน์นะฮะโรงไฟฟ้าบางส่วนทำให้งบอาจจะยังไม่ได้ฟื้นดีนะหุ้นมันเลยโดนเทเลยนะครับแต่ว่ากระนั้นก็ตามทีเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าเก็บไว้น่าถือกอดไว้บ้างน่าถือกอดไว้นะครับหรือถ้าจะขายออกไปก็ขายออกไปบางส่วนก็ได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วยังไงงบมันก็ต้อง turnaround อยู่ดีในปีหน้านะครับถ้าใครขายไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะก็อดทนรอไปหน่อยนะฮะทีนี้กลับมาว่า GPSC อาจจะต้องอึดมึนๆหน่อยแต่ผมก็เลยจะบอกว่าตลาดเนี่ยพอหลังจากจีนกลับมาเนี่ยธีมเรื่องของ China Reopen มันก็จะกลับมาแรงอีกระลอกหนึ่งนะครับ กลับมาแรงอีกระลอกหนึ่งเสร็จปุ๊บถ้าเราจะเล่นกลยุทธ์ที่ง่ายๆหน่อยก็คือเอากลุ่มหุ้นที่รายงานงบออกไปแล้วที่ไม่ดีเนี่ยพวกนี้น่าเก็บเช่น SCGP รายงานงบออกมามันดูเหมือนว่าขาดทุนมากกว่าคาดนะครับแต่ว่ามันเป็นรายการพิเศษ ถ้าเราไปดูการดำเนินงานปกติก็ถือว่าออกมาได้แย่ตามคาดอะไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์แต่ทีนี้กระนั้นก็ตามทีการดำเนินงานปกติมันก็จะกลับมา turn เป็นบวกในไตรมาสหนึ่งอยู่ดีเพราะฉะนั้น SCGP ก็น่าจะพบหลุมละน่าจะค่อยๆดีขึ้นมานะครับเช่นเดียวกับ KBANK นะครับก็มีประเด็นบวกขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นในกลุ่มหุ้นที่รายงานงบออกไปแล้วไม่ดีแล้วเล่นกลับขึ้นมาได้ หรือเราอาจจะไปเน้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการที่จีนหลังจากหยุดยาวไปเสร็จน่าจะกลับมาเนี่ยผมว่าน่าไปเล่นพวกกลุ่มหุ้นพวกพลังงานได้เช่นบ้านปูเก็งได้นะครับแล้วก็พวกเดินเรืออย่างเช่นหรือพวกโลจิสติกนะครับอาจจะเก็งได้อย่างเช่น Wise Logistics อย่างเงี้ยดูกราฟแล้วก็ดูเหมือนจะเล่นได้นะครับก็ดูน่าสนใจ นะครับ ก็ GPSC เมื่อวานก็ถือว่าลงแรงนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากก็อาจจะเป็นไปได้ว่างบไตรมาส 4ก็น่าผิดหวังแต่ก็เชื่อว่าปีนี้มันจะ turn อยู่ดีเพราะนั้นเดี๋ยวก็รอเก็บเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับส่วนแมคโครพอไหวไหมมันไหวอยู่แล้วครับไปได้นะครับ คุณวีรพงศ์บอกว่าฝรั่งหัวดำ short หนัก SET 50 เตรียมดิ่งหนักกองทุยเทกระจาดนะครับผมว่าไม่ค่อยนะเมื่อวานเราไปเห็นตัวเลข short 35,000 มันดูเหมือนน่ากลัวนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปดูพฤติกรรมของฝรั่งจริงๆอ่ะผมเคยอธิบายหลายครั้งแล้วนะครับว่ามันเป็นวงจรของมันมันไม่แปลกเพราะก่อนหน้านี้เขาสะสม long มาเยอะ นะครับธรรมดาครับนะครับธรรมดายังไม่ได้อัปเดตกราฟนะแต่เป็นเรื่องที่ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากเลยเราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเว้ยไปดูว่าฝรั่ง long short มันไม่ค่อยมีผลหรอก ถ้าเกิดคุณจะดูว่ามันมีผลไม่มีผลเนี่ยคุณต้องดูที่การ long short สะสม นะครับ มันอย่าไปดูที่ข้อมูลรายวันเนี่ยไม่งั้นเราก็เต้นไปกับข้อมูลรายวันนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าฝรั่งจะไม่ได้ขายนะฮะ เพียงแต่ว่าอย่าไปตื่นเต้นมากนะครับอย่าไปตื่นเต้นแบบว่าโอ้โหมันจะแย่แล้วไม่ขนาดนั้นนะครับธรรมดาธรรมดา นะครับ ขอทราบทิศทางแบมหน่อยนะครับผมคิดว่าน่าเก็บสะสมไว้นะครับสำหรับ BAM นะครับน่าเก็บได้แล้วนะครับก็งบมันก็น่าจะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวได้อะนะครับเรายิ่งถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์การตั้งสำรองเยอะๆเงี้ยก็แปลว่าต้องมีการ write off เยอะใช่ป่ะ บรรดาพวก MC พวกบริหารสินทรัพย์เนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ไปนะครับเพราะฉะนั้นแบมก็ถือไปยาวๆนะครับ ประมาณนั้นครับนะครับอันนี้ก็ผมก็ดูเท่าที่ดูคำถามสรุปแล้วนะครับวันนี้ก็ อดทนอีกนิดนึงนะครับตลาดหุ้นมันก็อาจจะมึนๆบ้างนะครับแล้วก็แต่เชื่อว่าจะเป็นแนวโน้มในฟื้นตัวนะเอเชียเช้าวันนี้ก็ดีไปหมดนะครับ ฮ่องกงก็ไปต่อนะครับก็สัปดาห์หน้าก็ลุ้นฟื้นตัวกันหุ้นอะไรที่ตอนนี้มีความกังวลเรื่องงบเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับก็ต้องยอมรับว่าการคาดการณ์งบเนี่ยมันยังมีความผันผวนอยู่นะครับ GPSC เดิมทีผมก็คิดว่างบไตรมาส 4 จะฟื้นแต่พอเขาเริ่มไปคุยกับผู้บริหารไปพรีวิวไปคิดไปดูไส้ในกันจริงๆแล้วก็มีความกังวลว่ามันอาจจะยังแย่อยู่หุ้นมันก็ลงนะครับดังนั้นเราก็อาจจะหลบไปเล็งหุ้นที่มันรายงานงบออกมาแล้วแย่แต่ว่าจะพลิกฟื้นในปีหน้าก็ได้นะครับเช่น SCGP เช่น KBank อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือกลุ่มแบงก์อื่นๆก็น่าสนใจเอาตัวแบงก์อื่นๆนะครับแล้วก็ไปเน้นหุ้นที่น่าจะปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่จีนเนี่ยเขา หายจากกับหยุดยาวเช่นพวกบ้านปูพวกไวส์ก็เก็งกำไรในช่วงระยะสั้นได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ KBank SCGP Wise บ้านปูนะครับประมาณนี้ส่วน GPSC อดทนหน่อยแล้วกันผมก็จุกๆนะครับแต่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ